นะครับเล่มจริง ก็คือเล่มนี้ นะครับ อันนี้จริงกว่า นะครับทำทำทำมากับมือเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะอุดหนุนกันนะครับสำหรับคนที่ นักสร้างและประดิษฐ์
อ๋อรู้จัก เพราะว่าคนทำงานพวกเรา
ยังมีอะไรอีก
เป็นงานงานที่
อันนี้อันนี้เป็นไฟล์เลยนะคุณเล็ก
ไปหนุมานครับ
หนุมาน นะครับ
หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน
ขาวดาวเป็นเดือนด้วย นะครับตอนนี้ คุณคุณเล็กทำจีโค้ดมาแล้วก็จัดการให้ให้ให้พวกเราดูนะครับบางคนก็ มีเครื่องแล้วบางคนก็ยังไม่มีเราก็มาดูว่ามันทำงานกันอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ที่ที่สำคัญวันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนนะครับมาเติมสิ่งที่ขาดแล้วก็มา มาให้สิ่งที่เกินกัน